ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ช่อง YouTube สาวสีขอพาเลาะนะครับวันนี้นะครับติดตามแม่ทิพย์นะครับอ่าโค้งสุดท้ายของแม่ทิพย์เป็นสิได้ตัวใดนั่นนะครับ ให้พี่น้องติดตามชมกันหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะครับกดไลค์กดแชร์นำเนเด้อพี่น้องนะครับผมสำหรับช่อง YouTube สาวสีขอพาเลาะนะครับ วันนี้ป้าทิพย์จะได้ตัวไหนติดตามชมกันนะครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืมไว้คุณเน็บหูให้แล้ว
ขอ ขอตรงตรง ขอตรงตรง
อืมมาเด้อปูเด้อ ขอสามตัวตรงๆเด้อปูหวดนี่อืมปูเขาแล้วปูเขาแล้วปูเขาแล้วขอตรงๆปู
เอาแม่ครับ
อืม
สาธุครับปู่มาแล้วครับคุณผู้ชม
เป็น ลาบของพญานาค
เป็นแนวทาง
ซึ่งเป็น
ของ
สายพญานาค
แม่ล่าง แม่ทิพย์นะครับผมแม่ทิพย์สื่อกับปู่องค์ดำ
พญานาคเข้าแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
สุดท้ายของป้าทิพย์นะคะสีองค์พญานาคอ๋อมาหูแน่หูแน่
อืม
เข้าสิงร่างแล้วนะครับไล่มาแล้ว
เนาะเนาะ
ล่ำละปูว่ายน้ำอยู่ล่ำนอปูน
ปูล่ำ
โอ้ยเพิ่นคือหน้าใสแท้มื้อนี้
อ้อ
พุ่นน่ะ
โอ้ยยิ้มปุยเลย
เออ
องค์ปู่พญานาค
ปู่องค์ดำแสนสิจันทรานะคะ
อืมได้เนาะ
นี่เนาะปู
ขอสามโต้เด้องวดนี่
ปู่มาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับสังเกตดีๆนะครับท่านผู้ชม
โอ้เป็นยังจะง่วงนอนคักแท้โอ้
เอา
สองห้าพัน
ปูเนาะ
มันคือง่วงนอนเด้อล่ะ
สามตัวเด้อปู
มีโชคมีลาภให้ลูกให้หลานบ่เนาะ
เลขดูเว้ยแนวทาง
กาแฟจะแก้ววะ
ดูมือปู่เด้อ
ปูนะดูปูมือปูนะ
ยังบ่บอกว่า
ยังมาบอก
ตอนนี้กำลังไล่ลำอยู่เนาะ
กำลังได้รำหรือกำลังว่ายน้
สองตัวเลยทั้งหมด
อิหยังเนาะ
อันนี้
เบิ่งเด้อ
ำปู
โอ้นี่บอกแล้วนี่ค่ะ
เก้าบ่
ตัวไหนปู
เก้าหรือแปดจ้ะ
อิหยังนี่
เก้าใช่ไหม
เก้าบ่ปู
อืมหากับปีกับเก่า
เก้า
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 เก้าอะไรเนาะ
หมดที่แล้ว
เก้า
แรกจ
เก้าบ่ปู
คิดแรกเขาให้เจ็ดสองห้า
ำเจ็ดสองห้า
โค้งสุดท้าย
อืม
หา
ห้า
เก้าห้า
ห้า
เก้าห้าแล้วนะเก้าห้า
เก้าหา
ช้า
เอาชัดๆเด้อชัดๆช้าๆช้าๆ
ช้า ช้าช้าปู
ช้าๆนะครับปู
ห้า
อ่าลำนะครับผม
อิหยังเนาะ
ดีใจลำนะ
เก้าเก้า
เก้า
ยัง
ห้า
อยู่
เก้าห้า
มันยังคือว่า
เก้าห้า
บ่แม่นบ่
บ่แม่น
อืมบ่แม่น
บ่ไม่ใช่มันไม่ใช่
ใส่
เก้า
เก้า
เก้าบ่ปู
เก้า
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 เก้าอะไร
เก้าเนี่ยเนาะอันนี้เนาะ
ห้า
ห้า
ห้าบ่
ว่าให้สองตัวเท่านี้บ่ปู
เก้าห้าบ่ครับสอง
ให้สองตัวเท่านี้บ่
ยังนำอยู่
เก้าหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หรือสอง
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสองบ่
หรือเก้าห้าหนึ่งอะ
เก้าห้าสอง
แม่นบ่ปู
ล่างบ่นะล่างบ่
เก้าห้าสองแม่นบ่ครับ
สองค่ะ
สอง
สองบ่ปู
เก้าห้าสอง
บอกแน่
บอกแน่อหย่างน้อยเนาะ
เดาใจกันนี่มัน
ปู่จะไม่พูดนะ
คือปริศนาครับเนาะ
ปริศนาปู่จะให้เป็นปริศนานะคะ
นี่เนาะ
หนึ่งหนึ่งบ่
สิบเอ็ดบ่
สองนี่
สอง
กับหนึ่งหนึ่งก็เป็นสองหรอ
ห้าสอง
เก้าหาสองแม่นบ่ปู
พิมพ์บอกหน่อย
ถ้าเป็นสองยกมือนี่สองปูน้องเนี่ยมุกปู
หรือว่านึ่งนึ่งเนาะปะเนี่ย
อีหยังน้อยเนาะลิโพวิตันดีบ่
เลขสองเลขสอง
เลขสองเลขสองบ่ครับ อ๋อ
สัญสัญลักษณ์ของแกจะอย่างนี้จะเป็นสอง
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสอง
ถ้าแม่นตอบรับในปูเก้าหาสองบ่
เก้า
เก้า
เก้าห้า
สองนะครับเก้าห้าสองครับ
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสองแม่นบ่ครับ
ครับผม
เก้าห้าสองเนาะ
ไม่เพี้ยนแน่นอน
เปลี่ยน
โค้งสุดท้าย
ครับโค้งสุดท้าย
จากเจ็ดเป็นเก้า
ใช่ไหม
โค้งสุดท้าย
เจ็ดห้าสอง
ถ้าแม่นเก้าหาสองพยักหน้าเนี่ยปูตอดเง่าเนี่ยตอดเง่านะครับ
เยี่ยม
โอ้
แม่นยกโป้ยกโป้แสดงว่าแม่นเก้าหาสอง
เก้าห้าสอง
เยี่ยมเยี่ยม
เก้าหาสอง
ห้าสองนะครับ
ขอสองโตเนี่ยปู
ได้บ่ปูได้บ่ค่ะ
ได้ไหมครับสองตัวได้ไหมเนาะ
สองตัวครับสองตัว
สองตัวเนี่ยปู
ล่าง
ล่าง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 
จบแล้วครับ
ล่างแล้วหยุด
เป็นห้า
ห้า
ห้า
ล่าง
ห้า
ห้า
หาอย่างนอกปู
ไม่ให้บ่
ห้าห้าอะไรเนาะปูเนาะสองตัวนะคะ
สองตัวเนี่ยปู
ท่านผู้ชมเนาะ
สองตัวนะคะ
หาศูนย์บ่ครับ
ห้าศูนย์ห้าศูนย์
นะครับ
ห้าศูนย์ห้าศูนย์
หาอะไรนะคะ
แม่นบ่ปูถ้าแม่นห้าศูนย์นี่ยกโป้ขึ้นอีกเบิ่งน่ะ
บ่แมน
อืม
ห้า
ห้า
ห้ายังเนาะปู สูงสูงๆเลยค่ะ
โอ้ห้าศูนย์ห้าศูนย์
ครับ
ห้าศูนย์นะครับท่านผู้ชมห้าศูนย์
ห้าศูนย์
หาศูนย์แม่นบ่ปู
ห้าศูนย์
ถ้าแม่นยกโป้เบิ่ง
นี่
ยกและบ่
แล้วยกแล้วแม่นแล้ว
สามตัวอีกยังก็
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสองสองตัวห้าศูนย์นะครับ
ห้า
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 ยก
ยกโป้
ห้าห้า
ห้าห้าเอ้านึกว่าห้าศูนย์
ห้าห้าเนาะแม่นบ่ปู
อีหยังเนาะนี่
อืม
ปูกับแปดเด้
หก
หืม โอ้ยสมปริศนาแต่เนาะ
โอ้ย
ปู
ว่าน้ำลูกน้ำหลานเนี่ยปู
บอกเนี่ยปูแป้บ่ออกได้นี่
เออลูกหลานมันปึก
ลูกหลานมันปึก
อ่าเอาหาตัวใดอีก
โป้
โป้ง
อย่างเนาะโป้
ห้าหนึ่งบ่
หาหนึ่งบ่
ห้าหกแต่
ห้าหกคนเลยมั้ง
ลาง
ห้าหนึ่งล่าง
ห้าหนึ่งล่าง
ห้าหนึ่งเนาะปูเนาะ
ห้าหนึ่งล่าง
แม่
ห้า
ห้า
อะย้ำอีกอะมันเอาย้ำ
หนึ่งห้าหกห้าหนึ่ง
ห้าหกห้าหกล่างถูกใจแล้วเอาละห้าหก
อ่า
อ่าเอาหาหกกับหาหกหาหกบ่ปู
แมนบ่ปูถ้าแมนยกปูให้แน่
ห้านี่แหละอีหยังนี่
หกบ่นี่หกถึงเก้า
หก
ปู
ห้าหกห้าหนึ่ง
ศูนย์
ห้าหกอ่ะ
ปู
เอาห้าหกครับห้าหกห้าหกเนาะ
ห้าหกล่าง
หาหกบ่
อย่างเนาะบัดนี้
แม่นบ่ปู
ย้ำหลายรอบเลยเดี๋ยวเข้าใจกัน
บ่เข้าใจครับปู
ต้องเขียนครับ
ปูนี่แปดบ่
เอานิ้วใหม่ค่ะ
มนุษย์นี่เนาะมนุษย์ที่ว่า
มนุษย์โง่หลายอย่าง
คือโง่เนาะคือปึกเถอะเนาะปู
คัน คันเป็นหกกะยกหกนิ้วให้แน่ปูเบาที่เราปึกได้นี่เบาที่เราปึก
อื้อ
โอ้
ดึงออก
ดึงออกบ่เป็นศูนย์บ่ปูขันศูนย์ล่ำให้เบิ่งแหน่ขันศูนย์
ดึงออก คันหนึ่งล่ำให้เบิง
เป็นหนึ่งบ่ปู
คันหก
เขียนให้ได้บ่
ห้า
ตัวไหนเนาะ
ห้าหยังเนาะปูเนาะ
อืมเครียดแล้วเด้อบัดนี้ปูเครียดแล้วหาเอาหา
หนึ่ง
หนึ่ง
หาหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
โอ้หาหนึ่งหาหนึ่ง
ชัดเจนห้าหนึ่ง
เจน
ห้าหนึ่งครับ
แม่นหนึ่งยกปูนะปู
เขียน
หาหนึ่งหาหนึ่ง
หาหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ชัดเจนแล้วหาหนึ่งเนาะปูเนาะจะบะเชงแล้วเนาะ
จะบาเชงแล้ว
อ่า
ล่าง
จะบะเชงแล้ว
โอเคครับผม
หาหนึ่งครับ
เอา
สามตัวอยู่นี่
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสองกับห้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
กับห้าหนึ่งเนาะปูเนาะ
สาธุ
สาธุจะบะเชงโอเคเหรอปูโอเคเหรอครับ
เก้าห้า
ใส่ภาษาโอเค
เก้าห้าสองกับหาหนึ่งเด้อนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ
เก้า
อันนี้ replay replay
เก้า
สอง
สอง
เก้าห้า
เก้าห้าสอง
เก้าห้า
บนนะครับ
บน
เด้อ
เก้าหาสองบนแล้วก็หาหนึ่งลาง
สาธุ
นะชัดเจนแล้วเนาะ
หนึ่ง
ห้าหนึ่งล่าง
ห้าหนึ่งล่าง
ล่างสา
ครับผมขอบคุณปูหลายๆเด้อ
สาธุ สาธุนะครับ
หลายครับผม
อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อนะครับผม
จะบะเชงเหรอครับผม
แม่ทิพย์องค์ปู่องค์ดำนาคราชนะคะ
จะบะเชงแล้วเนาะ
952 เนาะ952 กับหาหนึ่งเด้อท่านผู้ชมนะครับ
บทที่แล้ว
อ่ะขอบคุณหลายๆครับ
สาธุ สาธุ
สาธุสาธุ
รวยรวยรวยเฮงเฮงเด้อ.